สวัสดีค่ะมื้อนี้สิมาตำส้มนะคะ ปกติอันกติเห็นตั้งแต่อันกินรวดนะคะมื้อนี้สิมาตำส้มค่ะ เอามันนั่งกับพื้นเลยนะคะมีที่เหมาะแล้วค่ะ <laughs> นั่งกับพื้นเลยค่ะ อัน ห้องโคกจักหน้อยเพราะว่าย่านข้างล่างเพิ่น หนวกหูเนาะค่ะเนาะเพราะว่านับอยู่ถึงคอนโดเนาะ เห็นบ่ค่ะเนี่ย พริกสิบหน่วยค่ะเผ็ดลายกับบ่ไหวค่ะ เอาวางสิบหน่วยนี่ก็พอค่ะ ได้ปลาร้ามาใหม่ค่ะ ไปบ้านเฮ็ดบุญให้พ่อให้แม่วัง สี่วังสามสี่มื้อนี่แหละค่ะ ที่ว่านับกลับบ้านนะคะ ได้ปลาร้ามาใหม่ปลาร้าขวดเนาะค่ะก็เลยลองเบิ่งค่ะ ปกติปลาร้าขวดนับบ่ค่อยกินหรอกค่ะ แต่ว่า นับบ่ค่อยกิน แต่ว่าน้องสะใภ้ว่าปลาร้ายี่ห้อนี้ โอเคอยู่ขนาดว่าโอ้สิบเม็ดว่าปลาร้ากระลายอยู่พี่น้อง น้ำปลาร้ายี่ห้อไหมใส่ไปเลยค่ะ <laughs> ใส่แบบบ่ย่านเค็ม <laughs> ได้บักเคียอัน บักเคียเคียบ้านเฮาค่ะบักเคียเคียน้อยบ้านเฮา ซื้อมาแต่อันบักเคียเคียน้อยนี่ซื้อมาแต่บ้านนะคะ บักเคียเคียใหญ่นี่จังค่อยมาซื้ออยู่กรุงเทพรู้อยู่ว่ากรุงเทพมีเนาะ อ้าว เฮียหน้าเฮียหลัง <laughs> โอ้พี่น้องบักนาวสิเว้าให้ฟังบักนาวหน่วยละห้าบาทดีนะที่นับเป็นคนแบบว่าบ่กินส้มเนาะค่ะเนาะ คันผู้ใดกินส้มนี่ก็คือหนักเติบเด้อค่ะเด้อเพราะว่าใส่วางหน่วยนึงก็สิพอว่านับเป็นคนบ่กินส้มค่ะสองขีดเนาะก็พอแล้วค่ะ ผงนัวค่ะ อืมใส่ปลวดใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยโอ้ลืมน้ำตาล ไปน้ำตาลตัดจากน้อยก่อนค่ะ โอ้บักพริกเอาใส่ปลวดเป็นกับแก้ม เพิ่นว่าจะตำมันแห้งมันบ่แซ่บว่าซั่นว่า <laughs> นี่เลยค่ะพี่ตำตำสมนับ อืม ได้อยู่ค่ะปลาร้าได้อยู่ เดี๋ยว ปรุงเนื้ออีกหน่อยนึง แซ่บอยู่ค่ะแซ่บอยู่ปลาร้าได้อยู่ปลาร้าได้อยู่ น้ำใส่ลงไป มากอาทิตย์นึงค่ะ ใส่เป็นกระจาดค่ะ เพราะว่านับมักกินเนาะ <laughs> นับตอนสมนี่ย้ำใดอย่าต้องมี อู้แล้วแล้วแล้วค่ะพี่น้อง ตอนเตรียมนั่นโดนเติบอยู่ค่ะ <laughs> ตอนเตรียมเป็นสิบยี่สิบคนละตัวที่ฟานมาคงมือก่อนนับเนาะ ตอนตำมาพอสองนาทีแล้วค่ะนับ หยวกหยวกข้าวเดียว เอา เอาเลื่อนหน้าเลื่อนหลังใช่ไหม มันบ่ถนัดเนาะค่ะเนาะ ขันแม่นแบบว่าบ่ได้อัน ถ่ายบ่ได้อีหยังนับประเทศจวกหลงรถอันนี้หันย่านกล้องบ่เห็น นี่ค่ะโอ้น้ำลายไหลหิวตำเองหิวเองแซ่บเองเนี่ยบัดนี้เนี่ย อืมพี่น้อง นี่ค่ะแล้วๆนี่ค่ะมากินน้ำกันค่ะเป็นตาแซ่บวะค่ะนี่แหละค่ะสีสันอันนี้เบาพริกเลยค่ะเนี่ยประมาณสิบเม็ดค่ะเบาลงแล้ว มากินน้ำกันได้อค่ะปะที่เนี่ย